สวัสดีครับค่ำคืนนี้นะครับ คู่บิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์เลยก็ว่าได้ครับ ทางด้านปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดต้อนรับการมาเยือนของสิงห์บลูเชลซีครับ แหมค่ำคืนที่ผ่านมานี่แมนเชสเตอร์ซิตี้อาร์เซนอลนี่ก็แพ้ค่อนข้างจะพลิกล็อกทีเดียวนะครับในขณะที่ลิเวอร์พูลแม่ตอนแรกไอเราก็นึกว่าจะแพ้ซะแล้วที่ไหนได้ครับแซงกลับมาชนะได้เฉยเลยอ่ะเป็นไรเรามาลุ้นคู่ของแมนยูกันต่อครับ เกมนี้นี่รุดฟานนิสรอยก็จะทำหน้าที่คุมทัพเป็นเกมที่ 2 นะครับ จากทั้งหมด 4 เกม ก่อนที่จะให้ทางด้านรูเบนอมรินเข้ามารับหน้าที่ต่อครับ นักเตะตัวหลักที่ยังเจ็บๆอยู่นะครับ ก็มีทั้งทางด้านแอนโทนีแฮร์รี่แม็กควายคอปปี้ไมนูนะครับทารันมาเลเซีย เมสันเมาส์ลุคชอ และก็ทางด้านเลนี่โยโรครับ ในขณะที่ฝั่งของคริสเตียนเอริกเซนเดี๋ยวรอเช็คสภาพความฟิตอีกครั้งหนึ่งครับว่าจะไหวไหมแต่ดูแล้วคงจะยากครับ ก็จะมีการปรับเปลี่ยนผู้เล่นบางตำแหน่งนะครับ จากเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่เอาชนะเลสเตอร์ในศึกคาราบาวครับ โดยอังเดรโอนาน่านะครับมาสรุย และก็ราสมุสฮอยลุนจะได้กลับมาเป็นตัวจริงนะครับแต่ที่ทางด้านบาเยนเดีย วิกตอร์วินเดโรฟ แล้วก็จัวชัวเซิร์คซี่ก็ต้องหลุดไปเป็นตัวสำรอง ฝั่งของเชลซีบ้างล่ะครับ ก็จะหมดสิทธิ์ใช้งานเจดอนซานโชนะครับก็ตามเงื่อนไขยืมตัวนะครับ อีกทั้งมีปัญหาเรื่องอาการป่วยด้วย แต่นอกนั้นไร้ปัญหาครับโอ้โหต้องบอกนะครับว่าฟิตสมบูรณ์จริงๆ แต่ว่าเกมกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ไปแพ้ให้กับนิวคาสเซิลนะครับ ตกรอบคาราบาวครับ โคลพาเมอร์นะครับก็จะลงทำหน้าที่เป็นตัวหลักครับแหมนี่ก็น่ากลัวครับในแนวรุกมีทั้งทางด้านมาดูเอเก้นะครับเปโดเนโตแล้วก็ทางด้านนิโคลัสแจ็กสันตอนแรกนึกว่าไม่มีอะไรไม่มีอะไรที่ไหนได้นะครับ ยิงต่อเนื่องจริงครับสำหรับทางด้านนิโคลัสแจ็กสันครับในแดนกลางนี่ก็เอนโซเฟอร์นันเดสก็จะหลุดเป็นตัวสำรองนะครับ ให้ทางด้านโรเมโอลาเวียกับทางด้านมาเซสไคเซโดนี่จับคู่กันลงเล่นนะครับแนวรับก็จะมีริสเจมนะครับเวสลีย์โฟฟาน่าโควิลแล้วก็กุสโตครับสามประตูก็เป็นทางด้านโรเบิร์ตซานเชส ส่วนตัวจริงครับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ประกอบไปด้วยอังเดรโอนาน่ามัสรุย เดลิสดิซันโดมาร์ติเนส แล้วก็ดาโลครับตัวกลางก็มีคาซิมิโร่กับอูกาเต้นะครับแนวรุกมาคัสรัชฟอร์ดบรูโน่ฟ r นันเดสการาโชและหน้าเป้าครับราสมุสฮอยลุน ฝั่งของเชลซีครับโรเบิร์ตซานเชสเป็นผู้รักษาประตูนะครับกองหลังก็มีริสเจมเวสลีย์โฟฟาน่าลีวายโควิลมาโลกุสโตครับตัวกลางก็มอยเซสไคเซโดกับทางด้านโรเมโอลาเวียนะครับแนวรุกมาดูเก้โค้ชพาเมอร์แล้วก็ทางด้านเปโดเนโตครับแล้วก็ศูนย์หน้าตัวเป้าเป็นนิโคลัสแจ็กสัน แมนยูนี่พกความมั่นใจมาเต็มเปี่ยมนะครับหลังจากที่เพิ่งจะถล่มเอาชนะทางด้านเลสเตอร์ครับก็เรียกว่ามีแรงกระตุ้นนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งบอลเปลี่ยนผู้จัดการทีมนี่นักเตะก็มักจะฮึกเหิมครับเล่นในบ้านด้วยนะครับ เชลซีถึงแม้ว่าฟอร์มในพรีเมียร์ลีกก็ค่อนข้างจะดีนะครับแต่ว่ากลางสัปดาห์ที่ผ่านมาก็สะดุดไปแล้วนะครับอย่างที่บอกไปนะครับตกรอบในศึกคาราบาวครับ เกมนี้คาดว่าน่าจะจบลงนะครับด้วยการเสมอกันนี่นะ มีสกอร์แน่นอนนะครับหรือก็มีการมองกันนะครับว่าน่าจะจบลงด้วยการเสมอกันไป2-2 อัตราต่อรองของคู่นี้นี่ก็เรียกว่าเท่ากันพอดีเลยนะครับในขณะที่การเข้าไปโหวตของแฟนบอลนี่ปรากฏว่าแฟนบอลนี่มองว่าเชลซีครับมีโอกาสที่จะชนะมากกว่าอยู่หน่อยๆครับ เกมนี้จุดสำคัญของแมนยูนะครับคือจะต้องปิดทางด้านโคลพาเมอร์ให้ได้นะครับนักเตะที่ต้องบอกนะครับว่าน่ากลัวที่สุดครับของทางด้านเชลซีในเวลานี้ครับถ้าบล็อกโคลพาเมอร์ได้นี่แหมก็มีโอกาสเหมือนกันนะครับที่เราสามารถที่จะเก็บ3แต้มในบ้านได้ฝั่งของพอสโคนี่ก็บ่นเสียดายเหมือนกันนะครับว่าแหมจริงๆแล้วแมนยูน่าที่จะไปซื้อโคลพาเมอร์มาจากแมนเชสเตอร์ซิตี้นะตอนนั้นนี่เชลซีไปซื้อมาจากแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับด้วยราคาค่าตัว 42.5 ล้านปอนด์แต่ว่าคือยังไงซิตี้ก็มีทางขายโคลพาเมอร์ให้กับแมนยูหรอครับแหมคู่รักคู่แค้นกันสักขนาดนั้นครับ เรื่องของทางด้านแอนโทนีนะครับแหมไอเราก็ฟันธงว่ายังไงก็หมดอนาคตกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับตอนนี้มีปัญหาอาการบาดเจ็บอยู่นะครับสำหรับทางด้านแอนโทนีครับ ปีกจอมหมุนเนี่ยครับ อย่างไรก็ตามนะครับล่าสุดนี่จับทางด้านฟุตบอลอินไซเดอร์ออกมาระบุว่ารูเบน อมารินพร้อมที่จะให้โอกาสนักเตะชาวบราซิเลียนครับ ถ้าหากเขาฟิตกลับมานะครับหายจากอาการบาดเจ็บนี่เขาจะได้รับโอกาสลงสนามให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถ้าหากเขาสามารถจะคว้าโอกาสดังกล่าวได้เขาก็จะได้อยู่กับแมนยูต่อไปโอ้โหอะไรกันเนี่ย แมนยูนี่ไปซื้อแอนโทนีมาด้วยราคาที่สูงมากๆนะครับในยุคของทางด้านเอริกเทนฮากแบบ86 ล้านปอนด์ผลงานก็อย่างที่ทราบกันนะครับมีข่าวว่าแมนยูนี่พร้อมที่จะปล่อยทางด้านแอนโทนีออกจากทีมในเดือนมกราคมที่จะถึงนี้แต่อย่างไรก็ตามครับตอนนี้สถานการณ์นี้เปลี่ยนไปแล้วแหล่งข่าวใกล้ชิดในสโมสรนะครับได้บอกกับทางด้านฟุตบอลอินไซเดอร์ว่ารูเบน อมารินผู้จัดการทีมคนใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะให้โอกาสแอนโทนีอีกครั้งหนึ่งจริงๆแล้วแมนยูนี่คือต้องการที่อยากจะขายแอนโทนีนะในเดือนมกราคมที่จะถึงนี้คาดว่าจะปล่อยออกจากทีมไปแต่ว่าตอนนี้ดูเหมือนว่าเขาจะได้รับโอกาสให้อยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แหล่งข่าวนะครับบอกว่าแอนโทนีนี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งในหลายนักเตะนะครับที่จำเป็นจะต้องต่อสู้เพื่ออนาคตของเขาภายใต้การคุมทีมของทางด้านรูเบน อมารินยังคงมีสัญญาอยู่กับทีมไปจนกระทั่งถึงเดือนมิถุนายนปี 2027 ถ้าหากแมนยูขายทางด้านแอนโทนีในเวลานี้นะครับก็จะขาดทุนยับเยินครับ ค่าตัวดีตามทางด้าน ตามราคาตลาดในเวลานี้นะครับของแอนโทนีนี่อยู่ที่ 20 ล้านยูโรเท่านั้นเอง รูเบน อโมริมนี่ก็ได้มีการเปิดเผยแผนการซื้อนักเตะนะครับในตลาดหน้าหนาวที่จะถึงนี้ครับว่าจะมีความเคลื่อนไหวอะไรยังไงบ้างแต่ว่าอย่างยิ่งกับทางด้านวิกตอร์กิลเคเรสนะครับเนี่ยศูนย์หน้าตัวเก่งครับที่แหมตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยากจะได้เหลือเกินนะครับ โดยผู้จัดการทีมวัย 39 ปีนี้ก็จะเข้ามารับหน้าที่กุนซือของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงของ International Break ครับ อะไรก็ตามก็มีการถามเขานะครับเรื่องว่าเขาจะดึงนักเตะจากสปอร์ติ้งมาอยู่กับเขาหรือเปล่าในตลาดหน้าหนาวนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งทางด้านวิกตอร์กิลเคเรสครับ กิลเคเรสน่าจะมีราคาค่าตัวอยู่ที่ราวๆ100 ล้านยูโรและมัน มากมายเลยแหละ ผมจะไม่มีการเซ็นสัญญากับนักเตะคนใดๆทั้งสิ้นจากสปอร์ติ้งในเดือนมกราคมนี้นะก็เรียกว่าชัดเจนเลยนะครับบอกนะครับว่าเขาจะไม่ดึงนักเตะจากสปอร์ติ้งครับในเดือนมกราคมอาจจะเป็นเพราะว่ายังคงให้เกียรติสโมสรเก่าอยู่ครับ คือตอนนี้ยังไม่เป็นสโมสรเก่าอ่ะเพราะเขายังคงมีหน้าที่อยู่นะครับเกมลงสนามในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกพบกับทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วก็เจอกับทางด้านบราก้าด้วย เขายังบอกต่อนะครับว่าคือเขารู้นะครับว่าสโมสรแห่งนี้นี่มีความสำคัญกับเขาขนาดไหนก็เข้าใจครับที่แฟนบอลรู้สึกผิดหวังกับการที่เขานี่ต้องออกจากทีมในช่วงของกลางซีซั่นครับแต่ว่าวันนี้มันยังไม่ใช่การจากลาอีกอย่างที่เขาให้สัมภาษณ์นะครับยังคงมีเกมสำคัญเหลืออยู่อีก2เกมครับ เอเจนต์ของทางด้านกิลเคเรสนี่ก็ออกมาแง้มๆเหมือนกันนะครับบอกว่าตอนที่กิลเคเรสย้ายมาอยู่กับทางด้านสปอร์ติ้งเนี่ยก็เพราะว่ารูเบน อโมริมนั่นเองนะครับตอนนี้ใครก็ตามนะครับที่ต้องการอยากจะได้ตัววิกตอร์นี่จำเป็นจะต้องจ่ายเพิ่มมากขึ้นนะครับและแน่นอนครับคอมมิชชั่นที่ต้องจ่ายให้กับเอเจนต์ด้วย ตอนที่เขาย้ายมาอยู่ที่สปอร์ติ้งผมพาเขามาก็เพราะว่ารูเบน อโมริมนะครับผมรู้วิธีการทำงานของเขาผมรู้ว่าเขาทำงานกับนักเตะเป็นยังไงบ้างผมเลือกทางด้านรูเบนก็เพราะว่าเขาเป็นโค้ชอีกระดับหนึ่งแต่ว่าตอนนี้นะเดี๋ยวทางด้านรูเบน อโมริมก็จะออกจากสปอร์ติ้งครับ มันก็จะเป็นอะไรที่ยากลำบากมากขึ้นสำหรับทางด้านวิกตอร์ คือคุยอย่างนี้เนี่ยก็เหมือนกับว่าเอเจนต์ก็อยากจะให้วิกตอร์กิลเคเรสย้ายมาทำงานร่วมกันกับทางด้านรูเบน อโมริมนะครับแต่ว่าตัวทางด้านรูเบน อโมริมนี่ก็ไม่อยากที่จะไปทำให้สปอร์ติ้งเดือดร้อนครับหน้าที่จะมีการเคลื่อนไหวใหญ่ๆก็คงจะเป็นในช่วงซัมเมอร์ครับให้นักเตะนี่ช่วยเหลือทีมให้เต็มที่ซะก่อนเพราะว่าทางด้านวิกตอร์กิลเคเรสดูแล้วนี่ก็คงอยากจะย้ายออกจากสปอร์ติ้งเหมือนกันครับ และกลับพบกับ Inside Man ได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ